สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ <laughs> ก็ ช่วงนี้นะครับก็ห่างหายกันไปนะ วันสองวันนะครับ ก็เกมมันไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ กิจกรรมกิจกรรมก็ไม่มีนะ ก็เลยแบบเออไม่รู้จะเล่นอะไรนะ <laughs> แต่จริงๆมันก็มีอะไรให้ทำแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอธิบายตัวละครนะครับ พี วี พี พี วี พี นะครับ แต่ผมขี้เกียจเองนะ <laughs> ช่วงนี้ผมไปขุดแร่มานะครับ ในเกมไอ้ เอ็ม ไอ อาร์ โฟร์ นะครับ ไปขุดแร่มาได้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทมั้ง เออ <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ ว่าประสบการณ์การขุดแร่นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตเนาะสำหรับเกม Onmyoji นะครับ ก็ จะมีอัปเดตหลักๆนะครับ อยู่ สาม อัน สี่ อันนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมอัญเชิญนะ ก็ ตัวนี้นะครับ ก็บ้านๆนะครับ ก็เป็นเรทคูณ สองจุดห้า นะครับ สามทับสาม นะ แล้วก็มันก็จะเป็นกิจกรรมของสัตว์เลี้ยงนะครับ คุณอัญเชิญแค่หนึ่งใบนะครับ คุณก็จะรับเจ้าตัวแมวตัวใหม่ไปได้เลยนะ ส่วน สิบ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นของที่เอามาตกแต่งนะครับ หกสิบ ก็ได้กรงได้กรอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับใครที่อยากจะได้แมวนะครับ แต่นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับ แม่งโคตรดักนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ถึง หกสิบ ใบนะครับ ถ้าคุณจะได้กรอบนะครับ หรืออย่างน้อยๆก็คือ สี่สิบ ใบนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้ของตกแต่งของเจ้าแมวเนี่ยนะครับ ซึ่ง เหี้ยกิจกรรม ไอตัวของ ไอคัชโช เอส พี อ่ะ มันก็มีข่าวข่าวนะครับ ว่ามันใกล้จะเข้าเข้ามันใกล้จะเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าวันไหนแต่ความรู้สึกผมเนี่ยเร็วๆนี้คัชโชเข้าแน่นอนนะครับ ซึ่งการที่คุณจะเสีย สี่สิบ ใบแลกกับแมวนะครับ ถามว่าโอเคไหมมันก็ดีต่อใจแหละ เออ ได้มงได้แมวมาเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดการไกลนะครับ คุณก็อาจจะต้องกัดฟันนะ แบบ เอ้ย เอาแค่แมวของตกแต่งก็อาจจะยังไม่ต้องเอานะครับ <laughs> แล้วตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าคุณอยากจะเลือกหมาหรือเลือกแมวนะครับ ก็มาเลือกได้นะ มันก็จะช่วยมาอัญชงอัญเชิญนะครับ เดี๋ยวมันก็มีบอกนะครับ ว่าเฮ้ย summon นะครับ หนึ่งพันยี่สิบแปด เอส ไอ พี นู่นนี่นะครับ ข้อมูลข้อมูลนะครับ ก็ลองมาดูมาเลือกกันดูนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ คือในส่วนของกระดิ่งนะครับ แต้มกระดิ่งตรงนี้นะครับ แต้มกระดิ่งตรงนี้นะครับ คุณสามารถเก็บรวบรวมมาแลกของรางวัลที่อยู่ในส่วนของข้างล่างนี้ได้นะครับ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ไอ้แต้มเนี้ยมันจะได้จากไหนบ้างนะครับ ตัวแต้มของกระดิ่งเนี่ยนะครับ มันสามารถเล่นในส่วนของมิตามะนะครับ ปลุกพลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของด่านเก็บ เอ็กซ์ พี นะครับนู่นนี่นะครับ คุณก็สามารถไปเล่นเก็บเจ้าตัวกระดิ่งมาเอาไว้ปลดของรางวัลพวกนี้ได้นะครับ โอเค ก็กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นี้แหละนะ ส่วนใครที่อยากจะเสี่ยงดวงนะครับ ก็จัดไปนะ สองจุดห้า ก็ไม่เสียหายนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะรอคัตโชนะครับ ตอนนี้มียันอยู่ สองร้อยห้าสิบ นะครับนะ ถ้าคิดรวมๆนะ ก็อาจจะได้สัก สามร้อย ใบมั้ง ถ้าคัตโชเข้านะครับ หรือถ้าอย่างดีมากๆก็อาจจะ สี่ร้อย ใบนะครับ ขออย่างเดียวแม่งอย่า หกร้อย ใบแล้วกัน <laughs> เพราะว่าคัตโชเนี่ยผมคิดไว้แล้ว ยังไงคัตโชมันต้องมา combo คู่กับวานได้แน่นอน ผมคิดเอาไว้แล้ว คัตโชวานเนี่ยอาจจะ comeback นะครับ แล้วก็มีข่าวของไอ้เจ้าตัวอาราคาวะนะครับ มันจะโดน nerf นะ ไปดูข่าวแรกมานะครับ แม่ง nerf คือ nerf แบบ nerf nerf ได้โดนใจผมมากนะครับ แบบว่า nerf ไอตัวอาราคาวะเนี่ยให้แม่งสาดน้ำแรงตาม attack ของเพื่อนที่เหลือนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะปรับนะครับ ปรับให้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ attack เจ้าตัวอาราคาวะหรือไงนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเราดูกันต่อไปนะว่าในเซิร์ฟ test นะครับ แล้วก็ข่าวเนี่ยมันมีการปรับยังไงนะครับ แต่ความรู้สึกผมเนี่ยดีนะครับ ปรับอาราคาวะลงเนี่ยดีมากนะ ต่อไปอีกตัวที่ควรจะโดนปรับนะครับ โกเซน ยามะ ไทชะ สามตัวเนี้ยลุ้นกัน ใครจะโดนปรับก่อน <laughs> ส่วนตัวผมอะไทชะแม่งไม่น่าโดนนะ เพราะแม่งเหมือนเป็นลูกรักไปแล้ว โกเซนก็อาจจะไม่น่าโดน แต่ผมว่ามันต้องโดนนะครับ เดี๋ยวไอตัวของพวกตัว พี วี พี ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิเคราะห์แยกละกันนะ ว่าแต่ละตัวมันควรโดนยังไงนู่นนั่นนี่นะ <laughs> โอเคนะครับ ก็กิจกรรมต่อมาเนาะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ เพิ่มเหรียญในการที่คุณเข้าไปกดหาไอ้บอสประจำวันนู่นนั่นนี่นะครับ ก็มันจะได้เพิ่มเหรียญขึ้นมานะครับ ก็นิดๆหน่อยๆนะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม All for One นะครับ ก็เป็นกิจกรรมของกิลด์นะครับ ที่จะต้องเก็บแต้มนะครับ เวลาคุณไปเล่นในส่วนของด่าน Evo นะครับ ด่านมิตามะนะครับ Duel นะครับ ด่านฟาร์มนู่นนั่นนี่นะครับ มันก็จะได้แต้มมานะครับ คุณก็มาบริจาคนะ มันก็จะมีของรางวัลตั้งแต่ หนึ่งพัน นะครับ จนถึง สองหมื่น นะครับ ก็ตัวการที่คุณจะบริจาคนะครับ คุณก็ไปเล่นมาใช่ไหม เล่นมาเสร็จคุณก็มากดบริจาคนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็คืออย่างต่ำในการที่คุณจะรับของรางวัลนะครับ คุณต้องบริจาคอย่างน้อย แปดสิบ แต้มนะครับ แปดสิบ แต้มนี่ไม่ได้เยอะนะครับ คุณไปเล่นแป๊บๆก็น่าจะได้มา สองสามร้อย แต้มแล้วนะครับ ก็เลือกกิลนะครับ ที่คุณคิดว่าเขาจะเล่นถึง สองหมื่น ละกันนะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะถึง สองหมื่น หมดนะครับ ไม่น่ามีกิลไหนไม่ถึงหรอก กิลที่ไม่ถึงอาจจะเป็นแบบกิลล้างๆนะครับ ก็ดูดีๆนะครับ ว่ากิลมีคนเล่นกันเยอะหรือน้อยเพียงใดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนกิลน้อยๆ คุณอาจจะพลาดของรางวัลตรงนี้ไปนะ ถือว่าเป็นของรางวัลที่ดีเลยนะ สองหมื่น เนี่ย ยันสองใบนะครับ ดารุมะสามดาวหนึ่งตัวนะครับ เศษ skill อีกห้าเศษนะครับ โอ้ อะไรที่ดีมากนะ แล้วก็ของระหว่างทางก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เลือกกิลด์ดีๆกันแล้วกันนะ ไม่ต้องดีมากนะครับ เอากิลด์ที่มีคนเล่นแบบเล่นแล้วก็มาบริจาคนะครับนู่นนี่นะ โอเค แล้วก็มีอัปเดตที่เหลือก็จะเป็นจิปาถะนู่นนั่นนี่นะครับ แก้บงแก้บั๊ก blah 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 นะครับ แต่มีอัปเดตที่ ผมว่ามันเป็นอัปเดตที่ ว้าวสำหรับการอัปเดตเรื่องจิปาถะนู่นนั่นนี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การ แสดงความยินดีนะครับ ตรงเนี้ยนะครับมันจะมีปุ่มแสดงความยินดีออมาให้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันควรที่จะมีอีปุ่มเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะครับบวกกับ ไอ้ปุ่ม ให้ดอกไม้ออเหมือนกันนะ มันควรที่จะมีปุ่ม ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะทำหรือเปล่านะครับ แต่คือตอนเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้มาแสดงความยินดีให้ใครเนี่ย มันจะมีแสดงความยินดีอออกมาให้คุณนะครับ คุณก็กดทีเดียวนะครับ มันก็จะแสดงความยินดีปุ๊บทีเดียวนะครับ ครบโควต้าในวันนั้นให้ของคุณนะ ซึ่งดีเหมือนดีกว่าเมื่อก่อนมากนะครับ เมื่อก่อนคือคุณต้องมานั่งกดทีละคน กดทีละคน กดทีละคน แต่มันอัปเดตใน patch นี้นะครับ ไม่ต้องแล้วกด ไอแสดงความยินดีออได้เลยนะ มันก็จะแสดงความยินดีให้นะครับ แล้วก็อนาคตผมว่าอาจจะต้องมีปุ่มในตรงนี้มาด้วยนะ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะขี้เกียจนะครับ มากดทีละคนแบบนี้นะ <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่อนาคตนะครับ ไม่แน่ว่ามันจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับอัปเดตรอบนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อัปเดตระบบระบบนู่นนั่นนี่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะมาวิเคราะห์ตัว พี วี พี นะว่า ตัวไหนโดนควรโดนปรับ nerf นู่นนั่นนี่นะครับ ปกติจะบ่นๆอยู่ในไลฟ์อย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะทำเป็นคลิปแยกออกมานะครับ ว่าเฮ้ย พี วี พี ตัวไหนแม่งเกรียนตัวไหนแม่งต้องโดน nerf นู่นนั่นนี่นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าละกันนะครับ โอเค บ๊ายบายไปละ